จะทูจัดรายการค่ะ
เอาขึ้นคิวเลยไหมเดี๋ยวให้มัน
ก็ไม่เห็นกล้องเราสิ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย กดติดตามด้วยน้องกดติดตามด้วยนี่
กดติดตามเลย
เจปาทูนี่ครับโอ้โหกลับมาจัดรายการแล้วนะอยู่ห้องเก้าร้อยนะ
โอ้ยโอ้ย
ถ้าเกิดจัดเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะประกาศ
กดติดตามด้วยนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆติดตามหน่อยกดติดตามหน่อยใครสนใครชอบดีเจปาทู
ติดตามทูด้วยนะคะ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยไปกดติดตามด้วยเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยโอ้โห
คือเด็กไม่เท่าไหร่แต่เราอยู่ในห้อง
แต่เราอยู่ในห้องนี้
มันหนักกว่า
ดีเลยนะพี่
เอาสักเอาสักสองหมื่นหนึ่งได้ไหมนิดนึงเองเนี่ยโอ้โห
อยากจะออนสักยี่สิบตัว
โอ้ยแจ๊ค
แจ็คกดวีเหรอ
แจ๊ค
เฮ้ยแบบเอ็มบีเอ
กดติดใจทำไงครับ
ยืน
ใจทำไงครับ
ย้ายมาชื่ออะไร
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
จะไปกดวี
กดติดใจนี่
กดติดใจต้องมาติดเองนะคะ
ขอบคุณมาหนึ่งตบมือน้องนันน้อง อิกกี้อิคิวอ่านว่าอะไร
ไม่ขอไลน์ไม่ขอเฟซได้ไหมเวลากดวีอ่ะขอเบอร์ห้องได้เลย
โอ้ยจอแจ็คยิงเป็นชุดจอแจ็คนี่ยิงเป็นชุดเลยโอ้โห เอาลงเอาลงโอเคเดี๋ยวเปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
อืม
สามพันเก้าเลย
อ่าโอเค เมื่อกี้ได้
ดีเจก็เก้านะคะ
ใจเย็นใจเย็นขอบคุณให้ birthday ดาริอ้าวเฮ้ย ดาริมันเกิดวันนี้
คนละคนเลยพี่
เอาเหรอ
มันเกิดอะไรวันนี้เหรอ
กูไม่เหรอพี่พี่เกิดวันที่สิบไง
เออ
ไม่เกิดดาริงงเลย
นี่แก่พี่นี่แก่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรมากงมาแก่ตอนนี้
อ่า
โอ้โหตาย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  หมอยกลับยังหมอยกลับไปแล้วเมื่อกี้ กินอะไรทำไมน่ารักจังเฮ้ยปลาทูเอาอะไรมาชนหลังพี่เนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยใจเย็นเขาเอาไหล่มากระแทกพี่อย่าคิดมาก
ใจเย็นๆกันนะไอ้ซอง
ฝากกดติดตามเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ดีเจปลาทูกลับมาจัดแล้วนะครับห้องเก้าร้อยนะครับไปดูได้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาไข่มุกกับหญิงจี กดคิวมาแล้วให้เข้ามาห้องนี้ก็ได้
ให้ให้เขาออนมือถือ
เออ
บอกว่าเข้ามาอะไรกันเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเขามาติดตามน้องพักมาเนี่ยเฮีย
โอ้โห เซ็กซี่มาหน่อยน้อง
มันแค่เซ็กซี่มันไม่ได้แบบว่า
ขอบคุณน้องสแกน สแกนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหจอแจ๊ค
ขอไหลๆได้ไหมพี่อยากเห็นเซ็กซี่ไหลๆเนี่ยโอ้โห เฮ้ยใจเย็นๆแมนมาพิมพ์อะไรตัวใหญ่เด้งๆเลยเฮ้ย ก๊อปเม้งก๊อปเม้ง
ก๊อปแมน ทำไมไม่มาเนี่ย
ใจเย็นเนี่ย
โอ้โห อ่ะกดติดตามอ่าไอ DJ ปลาทูได้นะครับ
โทรกี้เอาขึ้น
อ๋อ
กล้องออกวะ
เนี่ยขอสองหมื่นหนึ่งได้ไหม
ยอดติดตามพุ่งกระจายครับ ไอ้พวกคืน
กดติดใจมันเอามาอีกแล้วไอ้ซูเปอร์แมนมันอยู่ตัวไหน
กดก่อนกูกดก่อนแมนเฉยเฉยเฉย
ขอบคุณเนี่ยน้อง
เดี๋ยวอีกนิดเดียว
น้อง
อีกนิดเดียวครับจะสองหมื่นหนึ่งแล้ว
โอ้ซูเปอร์แมนนี่กดหลายรอบมากดตรงนี้ซูเปอร์แมนมาแหม
อ่าเรียบร้อย
คุณ ขอบคุณน้องเดียเดียด้วยนะครับน้องเดียเดีย ไอเธอครับเดียเดีย
หนึ่งชั่วโมงสุดท้าย
แม่งเน็ตไม่มีเลย
คนจะแชร์เยอะ คนแชร์เยอะคนแชร์
ต้องมีไฟแบบเฮีย
ใช่มันจะสว่าง
ยืนนิ่งๆหน่อยได้ไหมปะทู
โอ้สว่างมาก
แหมแอดมินเอ
เอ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 
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเอ แม่
นี่ถ้าไม่ใช่พี่น่าจะบอกว่าจังไรตลอด
ไป
นี่นี่หัวพี่หรือหรือโอ้โหใหญ่กว่าหัวพี่อีกนะปะทูไอ้โทษโทษ
ไหนไอดีหญิงจีอยู่ไหน เอาเข้ามาเร็ว เข้ามาแล้วนั่งตรงนี้นั่งกลางนั่งกลางนั่งกลาง
อ่า
อ่า
ฝากส่งเซ็กซี่แล้วนะคะขอเซ็กซี่หน่อยค่ะ
มดกัดโชว์ไปหนึ่งที
โอ้โห โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้ยมดบ้านไหนกัดแบบนี้วะเนี่ย
ใจใจเย็นใจเย็น
แตกเลย จับเหนือพี่เอหน่อยโอ้โห
ซับเหนือ
โอ้โห
เป็นไรพี่ครับ
หน้ามัน
มดลังนักมดทั้งลังลงเหรอ
มึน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 
เดียว
โอ้
นี่ง่าอะไรซี
โอ้เนี่ย
ไอ้จีเหงื่อเหงื่อนี่ออกเลยนะตีนะ
โอ้ยใหญ่กว่าหัวพี่
ใจเลยเหรออะไรเนี่ยได้ไม่ได้ยินเว้ย
ปลาทู
มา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 ใครนั่งก่อนได้มาหญิงจี
ใหญ่กว่าหัวพี่
อ่านะครับก็เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับน้องใหม่ด้วยครับหญิงจีเอ่อดีเจหญิงจีนะครับอันนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อาจจะยังไม่รู้จัก
หญิงจีเนี่ยน่ารัก
พูดพูดกับเพื่อนหน่อยพูดกับเพื่อนหน่อย
จะกดวีไม่ใช่เหรอ เออเน็ตมันช้า
อ่าติดตามไอดีนี้ไอดีนี้
ยูเซอร์ครับฝรั่งก็ติดตามผมก็กด
อ่ะกดติดตามไว้ก่อนนะครับ เออน้องเขาชอบมาจัดเงียบๆโอ้โหโอ้โหพุ่งพุ่งเลยนะที่ผู้หญิงเนี่ยพุ่งเลยนะ แหม
ไอ้แมนเมื่อกี้ที่บอกว่า หญิงจีน่ารักอะไรเนี่ย ไม่กดของของของขวัญเหรอแมน
อ่าอ่าอ่าใครยังไม่กดกดอีก
อ่ะซูเปอร์แมนอะไรกัน
ซูเปอร์แมน
ไม่ใช่โอวีซูเปอร์แมนนี่หมายถึงแมน วี พี บี บี เอ็ม
อ๋อ
ซูเปอร์แมนเนี่ยกดยิกเลยมันอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
ครับหญิงจีนะครับก็ น้องๆคนไหนที่
โอ้โห
อ่าแล้วว่างๆก็ไปดูน้องเขาจัดรายการได้นะครับชอบจัดกี่โมงเนี่ย
ทั้งวันคนนี้
เออว่างทั้งวันแหละอยู่กันสิบกว่าคนเขาก็จัดนะครับไปดูกันได้ เออนะครับน้องหญิงจี
แอดเองจะกดติดตามยังไงกดติดตามแบบนี้หรือเปล่า
วันนั้นไปหาไปร้านกล้วยแขก
ไอดีเฮียติดตามยัง
แขกอ่ะ
จะเอาสี่สี่แสนแล้วไหมของเฮีย
เออของเฮียเนี่ย ติดตามยัง
เอาประมาณเปล่า
ของขวัญเฮียไม่มีบ้างเหรอ
อีกแล้ว
โอ้โห ซูเปอร์แมนไม่ไม่ส่งของขวัญเลยเหรอซูเปอร์แมน
ขอบคุณครับมะเหมี่ยวครับ Happy Birthday ครับอืมของเฮียขึ้นทีละหนึ่งทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นั่นเลยดิ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นกดไปหมดละมาอ่ะคนต่อไปนะครับหญิงจีแล้วของไข่มุกนะครับก็มาพร้อมกับหญิงจี นะครับนี่คนหนึ่งนะครับผมอ่าเอาไอดีไปไหนแล้วอะ
เอาเอาขึ้นหน่อย
ไอดีไปไหนแล้วเอา
น่าน่ารักทั้งคู่เอ้ยน่ารักทั้งคู่
ขึ้น เอา
อะไรนะ
อะไรนะเซ
น่าน่ารักรัก
จ้า
อ่านี่นะครับไอดีอยู่ไหนไอดีไอดี
แฟนว่าเจ
ล่างล่าง
เอาไหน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 
โอ้โหแม่งเอาตัวล็อกฟรีเลย
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาเอาเอา
หัวส้มมาเอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นมาหน่อยดิเอา ไหนอ่ะยังหาไม่เจออ่ะออกไปแล้วเอาหลุดเปล่า
หัวส้มเอามาขึ้นให้หน่อยหัวส้ม
ไหนอ่ะไข่มุกไข่มุก เข้ามายัง
เข้ามาแล้วแต่มันน่าจะหลุด
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
เน็ตในนี้ไม่ค่อยดี
จะบอกว่าเน็ตพี่กอบกาก็ได้พี่ดิว
เฮ้ยมันไม่ใช่ยังไม่ต่อ
คนแชร์
ให้ทูหรือเปล่าเนี่ย
เออทูไม่มี
ให้ทูไม่มีสัญญาณนะครับ
ก๊อปเม้งไม่มาครับ
พี่ต่อให้
พี่ก๊อปเม้งครับผมคิดถึงนะครับพี่ก๊อปเม้ง
ก๊อปเม้งก๊อปเม้งครับแบบว่ามันเกิดไม่มีแบบอะไรมา
เหลืองเหลืองอ่ะเหลืองเหลือง
เออไม่ต้องเหลืองก็ได้เขียวๆก็ได้
เรียกด้วยนะเดี๋ยวเข้ามา
เนี่ยพรุ่งนี้มันเกิดผมแล้วเนี่ยพี่ก๊อปเม้งพาไปพาไปฟังกุ้งฟังกี้หน่อย
จัดหน่อยพรุ่งนี้ ต่อก่อนต่อก่อน
ฟังกุ้งฟังกี้หน่อยพี่ demo ก็ได้อะไรอย่างงี้ขอบคุณน้องเดียเดียหัวเธอด้วยนะครับน้องเดียเดียหัวเธอ
ได้แล้วรอ
สองลูกอมนะครับ
ผมติ๊กถูกแล้ว
ขอบคุณน้องซิงซิงกุ้ง
ซิงคุงซิงคุงซิงคุง
น้องซิงน้องซิงครับน้องซิง
อ้าวแล้วใครขึ้นมาแทนเนี่ยเดียกงเดียกากอะไรเนี่ย
ไม่คนละคน
ขึ้นมาทำไมเดีย
เอาดีเจไข่มุกอ่ะ
ไข่มุกไข่มุกเออใครจับหนูขึ้นคิวมาเมื่อกี้
เคนเคนหมวยเว้ยเอาขึ้นคิวหน่อยเคน
คนกลางดีเจไข่มุกนะมายัง กำลังเข้าเฮ้ยไฟฟ้า